ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมแล้วก็เป็นวันพฤหัสเนาะก็ยังอยู่ในช่วงของปี สองพันยี่สิบสอง อยู่นะเหลือปี สองพันยี่สิบสอง อีก สอง วันเท่านั้นเองเนาะเอาบอลเมื่อคืนก่อนบอลเมื่อคืนเป็นบอลสเปนเนาะเป็นทางฝั่งลิเบติสเจอกับทางแอตเลติกบิลเบาคู่นี้ราคาเสมอนะผมให้อยู่ไปทางเจ้าบ้านลิเบติสแต่ว่าผลออกมาเป็นเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะเสมอแบบจืดเลยนะเมื่อคืนก็ไม่ได้ไม่เสียนะก็ชนกันไปสำหรับคู่เมื่อคืนวันนี้เป็นพรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วเนาะก็เป็นพรีเมียร์ลีกยาวเลยนะอีก สองสาม วันเลยวันนี้ผมเลือกคู่นี้มาเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เล่นกันที่บ้านของลิเวอร์พูลนะสนามแอนฟิลด์เตะกันเวลาตีสามเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง ลิเวอร์พูลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เล่นกันที่บ้านของลิเวอร์พูลนะเมืองลิเวอร์พูลแปดองศาแล้วก็ไม่มีฝนสภาพอากาศโอเคเลยที่แอนฟิลด์มาดู Head to Head กันหน่อย Head to Head วันนี้หกนัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลเหนือกว่านะลิเวอร์พูลชนะได้สามเสมอกันหนึ่งแล้วก็เป็นทางเลสเตอร์ชนะได้สองนะ Head to Head ไม่เป็นรองเยอะแยะนะชนะได้ถึงสองครั้งจากหกครั้งหลังสุดนี่ก็ถือว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับเวลาเลสเตอร์มาเจอกับทางลิเวอร์พูลนะนัดล่าสุดนี้ลิเวอร์พูลชนะไป สองศูนย์ แต่ก่อนหน้านั้นเป็นเลสเตอร์ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะที่บ้านของเลสเตอร์นัดล่าสุดนี้เล่นกันที่บ้านของลิเวอร์พูลนะเลสเตอร์แพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ Head to Head ลิเวอร์พูลเหนือกว่าแต่ไม่มากเท่าไหร่นะ มาดูตารางคะแนนกันหน่อยตอนนี้ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่ที่หกเนาะมียี่สิบห้าคะแนนจากสิบห้านัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สี่นะก็แพ้ไปถึงสี่นัดแล้วนะสำหรับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ส่วนทางฝั่งเลสเตอร์นี่กระเตื้องขึ้นมาจากช่วงต้นฤดูกาลเยอะเลยนะตอนนี้ขยับมาอยู่อันดับที่สิบสามนะสิบหกนัดมีสิบเจ็ดคะแนนชนะห้าเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเก้านะแพ้ไปเยอะนะช่วงต้นฤดูกาลประตูได้เสียก็ยังติดลบอยู่นะสำหรับเลสเตอร์ตอนนี้อยู่ที่สิบสามเลยกำลังเร่งอันดับขึ้นมาเพื่อไปฟุตบอลยุโรปนะแต่ก็น่าจะดูแล้วยากอยู่นะสำหรับเลสเตอร์นะเพราะทั่วยุโรปตอนนี้เฉพาะทีมใหญ่ๆโควต้ามันยังยังจะไม่พอเลยนะตอนนี้ทีม หน้าใหม่ที่ขึ้นมาก็มีทั้งไบรตันมีทั้งนิวคาสเซิลนะก็อาจจะยากหน่อยสำหรับเลสเตอร์ซิตี้แต่ก็ยังมีหวังอยู่นะตอนนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งฤดูกาลเลยนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะส่วนลิเวอร์พูลก็เร่งเครื่องขึ้นมาเงียบๆนะตอนนี้ขยับมาอยู่อันดับที่หกนะใกล้โซน ฟุตบอลถ้วยยุโรปเข้าไปมากขึ้นนะแมนยูอันดับห้าเหนือกว่านะมียี่สิบเก้าแต้มโอ้โหนำสี่แต้มแต่ก็ถ้าลิเวอร์พูลชนะนัดนี้ก็จะกดดันแมนยูได้เลยเนาะ บอลยุโรปฝั่งอังกฤษนี่น่าจะได้ประมาณหกทีมนะ หนึ่งถึงสี่ ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะและห้ากับหกนี่ก็ไปทางยูโรป้านะลิเวอร์พูลอันดับหกก็ยังอยู่ในโซนถ้วยยุโรปอยู่นะนี่คืออันดับในตารางคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับหกแล้วก็เลสเตอร์อยู่อันดับที่สิบสาม มาดูฟอร์มหกแมตช์หลังสุดกันหน่อยเพิ่งเตะกันไปเมื่อช่วง Boxing Day นะสองทีมนี้ลิเวอร์พูลนัดตอน Boxing Day วันที่ยี่สิบหกชนะแอสตันวิลล่าไปสามประตูต่อหนึ่งนะทำให้หกนัดหลังสุดนี้ลิเวอร์พูลแพ้นัดเดียวนะชนะไปถึงสี่เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะแพ้หนึ่งนั่นก็คือแพ้ทางแมนซิตี้ในคาราบาวคัพเนาะก็ตกรอบไปสำหรับลิเวอร์พูลนะรอบสิบหกทีมสุดท้ายก็แพ้แมนซิตี้ไปแต่ในพรีเมียร์ลีกห้านัดหลังสุดนี่ชนะสี่แล้วก็ เสมอหนึ่งนะส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นัดล่าสุดไม่ดีเลยนะเล่นในบ้านเจอกับทางนิวคาสเซิลนะนิวคาสเซิลนี่บุกเอาชนะเลสเตอร์ได้ถึงสามประตูต่อศูนย์เลยนะช่วงฟอร์มก่อนบอลโลกเนี่ยเลสเตอร์ทำมาดีเลยล่ะนะตั้งแต่ไล่ชนะเอเวอร์ตันไล่ชนะนิวพอร์ตไล่ชนะเวสต์แฮมแล้วก็มามิลตันคีนดอนในคาราบาวครับนะก็ถือว่า ทำผลงานมาได้ดีเลยแต่มาสะดุดนัดล่าสุดเนี่ยเจอกับทางนิวคาสเซิลโอ้โหโดนนิวคาสเซิลอัดคาบ้านไปเลยสามประตูต่อศูนย์ หกนัดหลังสุดของทางฝั่งเลสเตอร์ก็จะเป็นแพ้สองชนะสี่เท่ากันนะสำหรับทั้งสองทีมเนาะลิเวอร์พูลชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งส่วนทางเลสเตอร์นี่ชนะสี่แล้วก็แพ้ไปสองดูตามตัวเลขนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ดูผลล่าสุดนี้อาจจะดูเลสเตอร์เป็นรองค่อนข้างเยอะเลยเนาะเพราะว่าเลสเตอร์โดนอัดในบ้านมานะลิเวอร์พูลชนะเกมเยือนเดี๋ยวไปดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันค่าเฉลี่ยประตูได้เสียยี่สิบสามแมตช์ของทางฝั่งลิเวอร์พูลยิงได้ห้าสิบเสียยี่สิบเจ็ดนะประตูยิงได้ก็ค่าเฉลี่ยน้อยลงกว่าฤดูกาลที่แล้วเนาะแล้วก็ประตูเสียนี่ก็ผิดหูผิดตานะลิเวอร์พูลนี่คือเสียประตูทุกนัดนะจากกองหลังที่แข็งแกร่งเนาะฟานไดค์กับทางมาติปนะก็ตอนนี้มาเสียประตูทุกนัดเลยส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ สิบเก้าแมตช์ยิงได้สามสิบเอ็ดเสียยี่สิบแปดก็ถือว่ายังอยู่ในมาตรฐานกลางๆของทางเลสเตอร์นะไม่ดีไม่แย่นะเสียประตูก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็ยิงประตูก็ไม่ถึงกับดีเท่าไหร่นะ หนึ่งจุดหก ประตูต่อนัดแต่ว่าดูจากค่าเฉลี่ยแล้วก็ประตูได้มากกว่าประตูเสียก็ถือว่าโอเคละเลสเตอร์นะดีขึ้นมาจากตอนต้นฤดูกาลเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน มาเริ่มจากทางตัวเจ็บตัวแบนก่อนทางฝั่งลิเวอร์พูลนี่ยาวเหยียดเลยนะเป็นในแนวรุก สี่ห้า ตัวเลยนะหลุยส์ดีแอส เดียโกโจตา เฟอร์มิโนลงสนามไม่ได้ทั้งหมดแล้วก็เป็นอาตูนะอาตูเมโลนี่ย้ายมาจากทางยูเว่ยังไม่ได้ลงเลยนะย้ายมาเจ็บแท้ๆเลยเนาะหาหมอที่อิตาลีไม่หายนะก็มาหาหมอที่อังกฤษต่อนะสำหรับอาตูนะก็ยังไม่หายนะบอลโลกก็ไม่ได้ไปกับทีมชาติบราซิลนะข้างหน้าสามตัวนี่แทบไม่มีตัวเปลี่ยนเลยเนาะดีอาร์ตโจตาเฟอร์มิโนนี่เจ็บแบบลงสนามไม่ได้แล้วก็มีเคอร์ติสโจนก็ไม่น่าจะลงสนามได้แล้วก็ที่เหลือก็จะมีเจมมิลเนอร์โกนาเต้ก็ยังฟิตไม่เต็มร้อยนะก็ถือว่ายังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลเลยเรื่องตัวเจ็บในแดนหน้าส่วนทางฝั่ง เลสเตอร์เป็นตัวเจ็บในแดนหลังนะลิเวอร์พูลตัวเจ็บในแดนหน้านะเลสเตอร์นี่ในแดนหลังนะเจมส์จัสตินริคาโดเปเรล่าไลอันเบอร์ทานปาเอสเจมส์แมดดิสันและก็จอห์นนี่อีแวนนะยังเจ็บอยู่ทั้งหมดเลยนะเจมส์แมดดิสันนี่เจ็บเพิ่มมาจากนัดที่แล้วเนาะนัดที่แล้วไม่ได้ลงนะนัดนี้ก็ยังไม่ได้ลงอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับมิดฟิลด์ตัวเก่งเจมส์แมดดิสันก็ตัวเจ็บเยอะทั้งคู่นะ เดี๋ยวไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกัน เริ่มจากทางฝั่งลิเวอร์พูลก่อน สี่ สาม สาม นะโกเป็นอลิสซงเบเกอร์นะเซนเตอร์แบ็กวันนี้เป็นฟันไดกับมาติปนะซ้ายขวาเหมือนเดิมนะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตรงกลางวันนี้เป็นเตียโก้ฟาบินโยแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะข้างหน้าก็ตอนนี้ต้องถึงขั้นต้องใช้ออกเลตแชมเบอร์เลนมายืนคู่กับซาร่าแล้วก็ดาวินนูเนสนะข้างหน้าไม่มีตัวเลือกจริงๆนะตอนนี้ต้องดันออกเลตแชมเบอร์เลนขึ้นมาสูงเลยส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ทีมเยือน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโกเป็นวอร์ดเหมือนเดิมนะเซนเตอร์แบ็กก็ยังเป็นฟาสกับอามาเตอยู่นะทางฝั่งซ้ายเป็นโทมัสทางฝั่งขวาเป็นคัสซันเย่มิดฟิลด์ตัวรับสองตัววันนี้ใช้ เอ็น ดี ดี กับเตเลมองเนาะแล้วก็ตัวรุกสามตัวเป็นอีเฮนาโชดูเบลลี่ฮอลแล้วก็อโยเซ่เปเรสวันนี้วางหน้าเป้าเป็นวาร์ดี้นะไม่ใช่แพทสันดากาวันนี้ต้องการใช้ความมีประสบการณ์ของทางวาร์ดี้เนาะเกมใหญ่เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางเจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่ออยู่ลูกครึ่งควบสองแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกครึ่งเดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะอาจจะดูขัดใจแฟนบางคนนะว่าเอ๊เลสเตอร์ซิตี้นัดที่แล้วเจอกับทางนิวคาสเซิลในบ้านยังโดนมา สามศูนย์ แล้ววันนี้ไปเยือนแอนฟิลด์มันน่าจะโดนเยอะแต่ผมมองว่าจาก head to head เนี่ยเลสเตอร์ไม่เป็นรองลิเวอร์พูลเยอะนะก็เป็นรองแค่นัดเดียวนะเลสเตอร์ชนะได้สองจากหกแมตช์หลังสุดก็ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วพอมาดูตัวเจ็บตัวแบนก็ในแนวรุกของลิเวอร์พูลก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะตอนนี้ดาวินนูเนสก็ยังดูฝืดๆไปหน่อยซาร่าก็ drop ลงไปเยอะจากฤดูกาลที่แล้วส่วนออกเลตแชมเบอร์เลนนี่ตามทัศนะผมนี่คือไม่ต้องหวังอะไรเลยนะลิเวอร์พูล drop ไปเยอะจริงๆนะจากฤดูกาลที่แล้วนะเล่นในบ้านก็ไม่ชัวร์เหมือนเดิมนะกองหลังอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้มีเสียประตูทุกนัดนะแล้วก็ทางกองหน้าก็ไม่ได้ยิงเปี้ยงป้างเหมือนเดิมเลสเตอร์ไม่ได้ดีไปกว่าลิเวอร์พูลหรอกแต่ว่าราคาวันนี้มันแพงลูกครึ่งควบสองเนี่ยมันต้องยิงสามลูกถึงจะกินเต็มนะผมมองว่าเลสเตอร์จากนัดที่แล้วที่โดนนิวคาสเซิลมาน่าจะไปปรับไปแก้อะไรนะน่าจะดีขึ้นนะสำหรับเลสเตอร์เพราะก่อนหน้านี้มันดีขึ้นมาแล้วจริงๆนะตอนนี้มันแค่ผิดพลาดในนัดที่แล้วนะผมมองอย่างนี้นะว่าเลสเตอร์ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะกองหลังกองกลางก็น่าจะโอเคอยู่นะฟาสอามาเตทางเตเลมองนี่ก็ยังพอใช้ได้นะแล้ววันนี้เอาทางเจมี่วาร์ดี้มา เล่นหน้าเป้าด้วยนะ แล้วก็มีความเร็วของอีเฮียนาโชแล้วก็ทางอโยเซ่เปเรสก็น่าจะทำปัญหาให้กับกองหลังของลิเวอร์พูลได้ ไม่มากก็น้อยเลย โอเคแหละลิเวอร์พูลเหนือกว่าค่อนข้างเยอะ แต่ว่าจะให้ยิงเกินราคาเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะเกินนะลิเวอร์พูลชนะเนี่ยโอกาสมีสูงแน่นอนแหละ แต่ผมว่าน่าจะอยู่แค่ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะ ไม่น่าจะทะลุไปถึง สามศูนย์ สี่หนึ่ง อะไรประมาณนั้นนะ วันนี้ผมให้เลือกกัดฟันลองทางทีมเยือนเลสเตอร์นะ วันนี้ลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบสอง ผมให้ลองทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ทีมเยือน สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้ทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง สาม แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลย ทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ